อยากโดนว่ะ อยากโดนว่ะเอ้ย มาดิกูอยากโดน5-1ว่ะมาดิ พวกคอกเอ๋ยพวกคอกเอ๋ยมานี่สู้แม่งนี่มาดิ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 สู้กูได้เปล่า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  อะไรเนี่ยน้อง อะไรอาเลนอะไรอะไรอาเลน เล่นอะไรเล่นไหวหรือเปล่าน้อง เล่นไหวหรือเปล่าน้อง มาดิโคตรเลือดอ่ะโคตรเลือดอ่ะมาดิกูเลือดที่สุดแล้วมา นี่ เดี๋ยวนะทำไมมันไม่สวนเลยวะมันเป็นบอทหรือว่าอะไรวะทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะบอทแน่ๆว่าบอท แน่ๆว่า บอทแน่ๆว่ากูเลือนบอทแล้วล่าสุดโอ้โห ไอ้บอทปะเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ยบอทเล่นอะไรเนี่ยโอ้ เออดูบอทดูบอทโอ้แม่งบอทจริงว่ะ ไอ้เชี่ยกูเลือนบอท